สวัสดีผู้ชมทุกๆท่านนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผม KSERIES MAN นะจะมาพูดคุยและรีวิวซีรีส์เกาหลีที่ผมได้ดูนะครับ วันนี้นะครับซีรีส์ที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับ ก็เป็นซีรีส์ของทาง Viu Original นั่นเองนะครับ กับซีรีส์นะครับที่มีชื่อเรื่องว่า Today's Webtoon นั่นเองนะครับผม
유도만큼 웹툰도.
ก็สำหรับซีรีส์เรื่อง Today's Webtoon นะครับก็จะเป็นเรื่องราวนะครับของอนมาอึมที่รับบทโดยคิมเซจอง อดีตนักกีฬายูโดสาว ที่ได้สมัครเข้ามาทำงานเป็นบรรณาธิการของบริษัทเว็บตูนแห่งหนึ่ง ที่เธอจะได้มาเรียนรู้การทำงานของทีมบกและทีมนักเขียน ว่าพวกเขาจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคอะไรกันบ้างกว่าจะประสบความสำเร็จ แถมยังต้องมาช่วยกันกอบกู้ทีมเว็บตูนทีมนี้ที่อยู่ในช่วงขาลงและมีโอกาสจะถูกปิดตัว ให้กลับมาประสบความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งให้ได้เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปก็ติดตามรับชมกันได้นะครับกับซีรีส์เรื่อง Today's Webtoon นะครับก็สำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยที่บอกว่าแค่ได้ยินพล็อตมาคือผมซื้อเลย ผมอยากดูทันทีนะครับ เพราะว่าเป็นครั้งแรกเลยมั้งหรือผมไม่แน่ใจนะว่าเคยมีการเล่าแนวนี้มาก่อนหรือเปล่านะครับ แต่ว่านี่คือครั้งแรกเลยที่เขาจะมาตีแผ่วงการเว็บตูนนะครับในการทำงานของทั้งฝั่งบกและก็นักเขียนนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมาก <laughs> เพราะว่าเอาจริงก็คือผมก็เป็นคนหนึ่งที่อ่านเว็บตูนเหมือนกันผมอ่านหลายเรื่องมากเลยนะครับ แล้วก็เคยอ่านนะครับในฝั่งของ มังงะญี่ปุ่นนะครับอย่างเรื่องบางคุมังมาก่อนนะครับหรือว่าบาคุแมนนะฮะที่จะเล่าเรื่องสองตัวเอกที่เป็นนักเขียนการ์ตูนที่เริ่มจากศูนย์ขึ้นมาจนแบบเป็นนักเขียนชื่อดังเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่อ่านบาคุแมนหรือบาคุมังเนี่ยก็คือแบบโคตรชอบเลยแล้วแบบรู้สึกว่าแบบโอ้โหมันมี detail เล็กๆน้อยๆที่เราไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ากว่าจะผลิตการ์ตูนออกมาเป็นรายสัปดาห์เนี่ยหรือว่ารายตอนออกมาเนี่ยนักเขียนและทีมบกเนี่ยต้องเสียหยาดเหงื่อและแรงงานอะไรไปบ้างนะครับและครั้งนี้ครับก็เลยเป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่เราจะได้ดูอีกมุมมองหนึ่งนะครับที่เขาจะมาเล่าในมุมมองของทีมบกนะครับว่าคนที่เป็นบกหรือว่าบรรณาธิการที่เรามักจะเห็นภาพลักษณ์ของเขาก็คือคนที่โหดเหี้ยมอำมหิตที่คอยไปตามนักเขียนให้แบบสามารถ ผลิตหรือว่าวาดการ์ตูนออกมาให้ทันรายสัปดาห์เนี่ยเขาทำงานกันยังไงนะครับก็เลยเป็นนี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่แบบตื่นเต้นมากนะครับแล้วยิ่งมาเป็นเว็บตูนนะครับเป็นแบบเป็นโลกใหม่สำหรับผมมากเลยว่าเพราะว่าไม่เคยเห็นเหมือนกันว่าการทำงานของเว็บตูนกับการ์ตูนที่เป็นมังงะเนี่ยมันต่างกันหรือเปล่านะครับก็เลยจะได้มาดูกันในเรื่องนี้นะครับและที่แน่นอนครับการ casting นักแสดงหลักทั้ง 3 คนนะฮะก็ cast มาอย่างได้น่าสนใจมากนะครับเพราะว่า นางเอกครับก็ดึงตัวคิมเซจองนะครับที่บอกเลยว่าตอนนี้โอ้โหขาขึ้นของเธอจริงๆนะครับเพราะตอนนี้ผลงานเข้ารัวๆนะครับอย่างผลงานล่าสุดของเธอก็คือเรื่อง Business Proposal นั่นเองนะครับซึ่งบอกเลยว่าทำออกมาได้ดีตั้งแต่เรื่องที่แล้วแล้ว และครั้งนี้นะครับก็มารับบทนางเอกที่เป็นซีรีส์ที่รีเมคมาจากการ์ตูนอีกเช่นเคยนะครับ และที่น่าสนใจครับก็คือในเรื่องนี้ครับก็จะมีใช้คำว่ามีตัวละครหลักที่เป็นผู้ชายอีก 2 คนนะครับซึ่งยังไม่รู้ว่าใครเป็นพระเอกพระรองนะครับเพราะเอาจริงๆรอบนี้เนี่ยมันเป็นซีรีส์แนวดราม่าคอมเมดี้ การทำงานอะไรประมาณนี้ครับมันไม่ได้แบบโรแมนติกจ๋านะฮะคนแรกที่ต้องขอพูดถึงก่อนเลยนะครับอันนี้อวยส่วนตัวนะฮะก็คือตัวนามยุนซูนะครับซึ่งนักแสดงหนุ่มคนนี้นะครับจริงๆก็คือแบบโอ้โหถ้าเกิดดูตั้งแต่เรื่องล่าสุดที่เขาเล่นก็คือเรื่อง The King's Affection ใช่ไหมฮะเรื่องนั้นก็คือเขาได้เติบโตขึ้นมาจากตัวประกอบขึ้นมาจนได้มาเป็นพระรองในเรื่องที่แล้วแล้วและครั้งนี้นะครับก็ได้ที่สุดนะครับก็ได้มาเป็นตัวละครหลักนะครับที่อาจจะเป็นพระเอกหรือพระรองยังไม่รู้นะฮะที่บอกเลยว่ารู้สึกว่าตื้นตันใจมากที่เห็นพัฒนาการของนักแสดงท่านนี้ที่เติบโตมาถึงจุดนี้นะครับซึ่งในเรื่องนี้เขาก็จะมาเป็นพนักงานรุ่นเดียวกับนางเอกที่มาสมัครเป็นอยู่ในกองบก.ด้วยกันนะครับและคนที่3นะครับก็คือนักแสดงรุ่นใหญ่ท่านนี้ครับก็คือคุณชเวแดเนียลนั่นเองนะครับซึ่งผลงานล่าสุดของคุณชเวแดเนียลนะครับก็คือเรื่อง The Ghost Detective นั่นเองนะครับซึ่งไม่ได้ดูแน่นอนครับ <laughs> พระเอกคนนี้ไม่คุ้นหน้าเลยครับแต่ว่าถ้าจะให้ที่เราคุ้นเคยกันแล้วเราผ่านๆตากันมาก็คือเขาเคยไปเป็น cameo ในเรื่องIt's Okay to Not Be Okay ใน EP ที่ 8 นะครับที่จะมีผู้ชายคนหนึ่งหล่อๆที่เหมือนนักธุรกิจที่มาแอบเตาะนางเอกในเรื่องนะครับแล้วพระเอกก็คืออาการหึงหวงแล้วเข้ามาขัดขวางอะไรประมาณนั้นครับเดี๋ยวผม insert รูปให้นั่นเองนะครับเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่คนหนึ่งนะครับที่ฝากผลงานมาเยอะแล้วแต่ว่าผมไม่มีบุญไปดูผลงานเขามาก่อนครับก็ได้มีโอกาสมาดูผลงานในเรื่องนี้นะครับซึ่งเขาจะรับบทเป็นรองหัวหน้านะครับของทีมบก.นั่นเองครับซึ่งจะคอยดูแล นางเอกด้วยแล้วก็ตัวยุนซูด้วยนะครับ ทีนี้นะครับก็มาพูดถึงเนื้อเรื่องกันดีกว่านะครับก่อนอื่นเลยสำหรับเนื้อเรื่องนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าซีรีส์เรื่องนี้นะครับเขารีเมคมาจากต้นฉบับที่เป็นมังงะนะครับของญี่ปุ่นนะครับที่มีชื่อว่าจูฮันชัตไทนะครับอ่านผิดถูกยังไงขออภัยด้วยนะครับหรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือชื่อว่า Sleeper Hit นะครับโดยที่ เรื่องนี้นะครับก็มาตีพิมพ์ในประเทศไทยด้วยก็คือชื่อภาษาไทยว่าเล่มนี้ต้องพิมพ์ซ้ำนะครับก็คือจะเป็นเรื่องราวที่มีโครงเรื่องแล้วก็ถอดแบบมาเป๊ะๆเลยกับ เวอร์ชันที่มาฉายของเกาหลีครับก็คือการเล่าเรื่องของนางเอกที่เป็นนักยูโดแล้วมาทำงานในบริษัทเว็บตูนหรือว่าการ์ตูนหรือมังงะอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราวนะครับแน่นอนครับง่ายๆตรงไปตรงมานะครับก็คือเขาจะเล่าเรื่องถึงตัวอนมาอึมนะครับที่รับบทโดยคิมเซจองนะครับเธอนะครับเป็นอดีตนักยูโดสาวนะครับซึ่งบอกเลยว่า ฝีมือนี่คือแบบดีกรีคือทีมชาติเลยนะครับแล้วก็กวาดรางวัลมาอย่างมากมายนะครับแต่ว่าด้วยเหตุการณ์หนึ่งนะครับทำให้ตอนนี้ปัจจุบันก็คือเธออยู่ในช่วงที่แบบพักฟื้นอยู่นะครับแล้วก็ระหว่างช่วงที่ว่างๆเธอก็ไปรับจ็อบทำพาร์ทไทม์ไปทำนู่นทำนี่นะครับแล้วก็ได้บังเอิญครับได้ไปรับพาร์ทไทม์อยู่พาร์ทไทม์หนึ่งที่ไปเป็นคล้ายๆกับเป็น Security นะครับหรือว่ารปภ.ในงานจัดแถลงเว็บตูนงานหนึ่งของ Neon Webtoon นะครับแล้วเธอก็ได้บังเอิญเข้าไปเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์หลายๆอย่างนะครับจนกระทั่งก็คือเธอได้ตัดสินใจนะครับมาสมัครงานนะครับในบริษัทนี้นะครับเนื่องจากว่าจริงๆพื้นฐานเดิมก็คือว่าที่บ้านเธอคือเปิดคาเฟ่การ์ตูนอยู่แล้วแล้วคือเธอเป็นคนที่รักในการ์ตูนทั้งมังงะทั้งมังฮวาทั้งเว็บตูนเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเธอก็เลยมีความฝันว่าแบบ อยากจะมาทำในสิ่งที่เธอรักบ้างนะครับแล้วก็เธอจึงได้มาลองสมัครในสายงานนี้ทั้งๆที่เธอไม่ได้มีประสบการณ์ด้านนี้มาก่อนเพราะว่าเธอเป็นนักยูโดมาตลอดชีวิตเลยนะครับซึ่งการสมัครครั้งนี้นะครับทำให้เธอก็ได้บังเอิญนะครับว่าบังเอิญอีกทีนึงเหตุการณ์เป็นยังไงไปดูอีกทีนะฮะได้บังเอิญนะครับได้เข้ามาทำงานในบริษัท Neon Webtoon แห่งนี้นะครับซึ่ง ก็บอกเลยว่าเธอก็จะได้มาเรียนรู้นะครับการทำงานครับจากรุ่นพี่ในทีมนะครับแล้วก็ได้มาพบกับตัวรองหัวหน้าซอกจีฮยองนะครับที่รับบทโดยชเวแดเนียลนะครับซึ่งตัวรองหัวหน้าซอกนะครับก็จะมาเป็นพี่เลี้ยงนะครับที่คอยโค้ชคอยสอนให้กับนางเอกเนี่ยให้มาเป็นบก.ที่ดีนะครับก็จะคอยสอนเธออยู่ห่างๆนะครับคอยให้เธอมาประสบความสำเร็จในสายนี้ให้ได้นั่นเองนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือตัวมาอึมนะครับก็ยังได้มาเจอกับตัวกูจุนยองนะครับที่รับบทโดยนามยุนซูนั่นเองนะครับตัวจุนยองนะครับก็เป็นพนักงานใหม่นะครับที่สมัครงานมาพร้อมกับนางเอกนะครับแต่ว่าตัวเขาเองจริงๆอ่ะเป็นคนที่ฉลาด IQ สูงนะครับแล้วจริงๆความคาดหวังของเขาก็คืออยากไปสมัครงานที่บริษัทแม่ก็คือบริษัทนีออนนะครับที่จริงๆบริษัทนีออนก็คือจะมีธุรกิจหลากหลายมากนะครับทั้งเพลงทั้งคอนเทนต์ต่างๆนะครับเว็บตูนก็คือหนึ่งในนั้นนะครับจริงๆเขาคืออยากจะไปอยู่ในทีมวางแผนของบริษัทนีออนนะครับแต่ว่าด้วยเหตุผลบางอย่างนะทำให้เขาถูกย้ายนะครับมาอยู่ทีมเว็บตูนชั่วคราวนะครับแล้วก็ทำให้เขาอยู่ในจังหวะที่หมดไฟมากๆเพราะว่าได้มาทำงานในสิ่งที่เขาไม่ต้องการแล้วเขาก็เจอแต่รุ่นพี่ที่มาสอนงานเขาไม่ค่อยดีแล้วก็อยากจะลาออกนะครับซึ่งเขาก็ได้มาเจอกับนางเอกเนี่ยแหละครับแล้วก็ทั้งคู่ก็ได้มาคอยสนับสนุนซึ่งกันและกันนะครับ ทำให้ในเรื่องเนี่ยครับก็คือเราจะได้เห็นนะครับบรรยากาศของการทำงานของกองบรรณาธิการนะครับของ Neon Webtoon นะครับว่าบก.คนนึงเนี่ยเขาต้องทำอะไรบ้างนะครับในการที่จะช่วยผลักดันนักเขียนให้สามารถ create content สามารถเขียนมังงะหรือว่าเว็บตูนออกมาเป็นรายสัปดาห์ได้ทัน deadline นะฮะแล้วก็จะได้เห็นเลยว่าเขาจะต้องมาทำตัวเหมือนผู้จัดการส่วนตัวในการดูแลทั้งชีวิตส่วนตัวของนักเขียนสุขภาพจิตใจสุขภาพร่างกายประมาณนี้นะครับรวมถึงจะได้เห็นนะครับการ cast นะครับหรือว่าการเฟ้นหานักเขียนหน้าใหม่ด้วยที่เราจะได้เห็นการเริ่มต้นของพวกเขาตั้งแต่ศูนย์เลยจนกระทั่งมาเป็นนักเขียนชื่อดังในเรื่องนี้ด้วยนะครับและที่สำคัญก็คือถึงแม้ว่าภาพลักษณ์มันจะดูเหมือนกับนางเอกก็ได้มาทำงานในสิ่งที่เธอรักแล้วน่าจะมีความสุขดีใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยไอ แผนกเว็บตูนของ Neon เนี่ยกำลังจะถูกยุบนะครับเพราะว่าอยู่ในช่วงขาลงมากๆครับทำให้ตอนนี้เหล่าบก.ทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่รวมถึงแก๊งนักเขียนเนี่ยจะต้องร่วมมือกันในการที่จะทำให้แผนกเว็บตูนนี้ครับยังคงอยู่ต่อไปได้นั่นเองนะครับก็เลยเป็นเรื่องราวคร่าวๆนะครับของตัว Today's Webtoon นั่นเองนะครับซึ่งหลังจากที่ตอนนี้ผมดูไปแล้ว 5 ตอนนะครับก็ต้องบอกเลยว่าซีรีส์เรื่องนี้นะครับมันจะเน้นเรื่องการทำงานในวงการของ ทีมบรรณาธิการและนักเขียนในวงการเว็บตูนเป็นหลักเลยนะครับซึ่ง ภาพรวมๆเนี่ยมันจะเป็นแนวประมาณแบบ ชีวิตในการทำงานการสร้างแรงบันดาลใจความฝันเป็นหลักดราม่าดราม่ามีแน่นอนนะครับแต่ว่าตอนที่เขาระบุว่าเป็น comedy เอาจริงเรื่องนี้ comedy มีนะฮะแต่แบบไม่ได้แบบโบ๊ะบะตลกใส่ตลอดครับแต่ว่าเป็น comedy ที่ใส่ออกมาในจังหวะที่แบบทำให้เนื้อเรื่องมันไม่เครียดเกินไปเพราะเอาจริงๆวงการเว็บตูนหรือวงการมังงะเนี่ยมันเป็นวงการหนึ่งที่ผมเรียกว่า เหล่าคนที่มาทำงานเนี่ยแทบจะต้องใช้คำว่าเสียสละสุขภาพไปเลยนะครับเพราะว่าเรื่องนี้ คนทำงานเนี่ยอย่างนักเขียนเนี่ยจะต้องเขียนต่อเนื่องวันละเกือบ 12 ชั่วโมงนะครับเพื่อที่จะ create มาให้เราได้อ่านกันอาทิตย์ละตอนเท่านั้นนะครับแล้ววน loop นรกไปเรื่อยๆเลยบอกเลยไม่ง่ายนะฮะไม่ง่ายจริงแล้วความกดดันคือเยอะมากและมีแบบว่าการแข่งขันเยอะด้วยนะครับทำให้บอกเลยว่าซีรีส์เนี่ยมันตึงฮะมันดราม่านะครับแต่ว่าก็ยังมีความแบบว่า คอมเมดี้เข้ามาบ้างหรือว่าใส่ตัวละครอย่างตัวอนมาอึมที่เป็นนางเอกเนี่ยที่แบบมีคนที่มีสีสันมีคนที่มีพลังบวกมีไฟที่ทำให้แบบเรายังดูซีรีส์แล้วแบบไม่ได้เครียดเกินไปได้นะครับแต่ว่าภาพรวมๆมันคือ การทำงานดราม่ามากๆเลยนะฮะส่วนโรแมนติกไม่ต้องพูดถึงนะฮะสำหรับเรื่องนี้เนี่ยเอาถึงตอนที่ 5 แล้วเนี่ยคือแบบไม่มีวี่แววเลยครับแล้ว love line ก็คือแบบยังเหมือนกับว่าค่อยๆปูมาเหมือนเขาไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่นะครับอย่างแรกที่ต้องขอชื่นชมก่อนเลยนะครับก็คือซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยถ้าคุณอยากจะมาลองดูการทำงานของทีมบก.นะครับหรือว่านักเขียนเนี่ยคุณจะได้ดูแบบจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับเพราะว่าแค่ 5 ตอนมาเนี่ยก็คือแบบโอ้โหเล่นประเด็นหลักๆ แทบจะครบแล้วนะครับเท่าที่ผมดูทั้งนักเขียนที่เคยเป็นตำนานแล้วอยู่ในช่วงขาลงแล้วเหมือนจะ retire ซึ่งมันส่งผลต่อยอดอะไรทำนองนี้ซึ่งทำให้ทีมบก.ก็ต้องแบบวุ่นวายระดับหนึ่งในการช่วยให้เขามีแรงบันดาลใจกลับมาทำงานอีกครั้งหรือว่าการที่บก.หน้าใหม่อย่างนางเอกหรือพระเอกนะฮะเรียกพระเอกไปก่อนแล้วกันนะฮะนัมยุนซูเนี่ย นางเอกหรือพระเอกนะครับที่เป็นบก.หน้าใหม่ครับจะต้องมาตามนักเขียนนะครับให้สามารถทำงานได้ตาม deadline นะครับซึ่งพวกเขาจะต้องคอยสนับสนุนทุกอย่างเพื่อให้มันแบบสามารถออกมา ตาม deadline ได้เพราะว่าถ้าไม่ทัน deadline ปุ๊บสิ่งที่เจอก็คือว่ามันจะโดนพวกค่าลิขสิทธิ์ค่าโฆษณาต่างๆซึ่งมันจะทำให้บริษัทเสียหายระดับหนึ่งเลยนะครับซึ่งบอกเลยว่าไม่มีใครอยากให้เป็นนะเพราะว่าตอนนี้ไอ้ทีมนี้มันอยู่ในช่วงขาลงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะได้เห็นการทำงานระบบนี้แบบเต็มๆเลยนะฮะและที่สำคัญก็คือในช่วงประมาณสัก EP 4 EP 5 นะครับก็จะเริ่มมีการพูดถึงนักเขียนหน้าใหม่แล้วนะครับว่านักเขียนที่เริ่มมา เดบิวต์นะฮะกับ Neon Webtoon เนี่ยเขาต้องทำอะไรบ้างแล้วบก.หน้าใหม่กับนักเขียนหน้าใหม่ก็จะได้มาทำงานร่วมกันแล้วจะได้มา create การ์ตูนเรื่องใหม่ของ Neon Webtoon ที่จะสร้างชื่อเสียงในอนาคตด้วย ถ้าคุณชอบพล็อตประมาณนี้ผมบอกเลยว่าเรียนเชิญเรื่องนี้คือสนุกแน่นอนนะฮะสำหรับสายที่อยากรู้การทำงานเกี่ยวกับวงการเว็บตูนนะครับตรงนี้เรื่องนี้ดีจริงนะครับ ในส่วนของ การเล่าเรื่องนะครับก็อย่างที่บอกไปครับคือเรื่องนี้มันจะเน้นการเล่าชีวิตจริงของทีมนี้เป็นหลักเลยโดยสอดแทรก คอมเมดี้ มาเป็นจังหวะนิดๆหน่อยๆนะครับซึ่งมันก็เลยพอให้เราดูแล้วแบบไม่เครียดเกินไปนะครับแต่ว่าเนื้อหาจริงๆหลักๆก็คือมันจะพูดถึงเรื่องการทำงานที่เคร่งเครียดดราม่านะครับแล้วก็พูดถึงแบบ แรงบันดาลใจในการที่แบบคนที่กำลังหมดไฟแล้วมาดูซีรีส์แนวประมาณนี้ผมว่าก็คืออาจจะได้รับแรงบันดาลใจบางส่วนจากในเรื่องนี้ไปด้วยนะครับในส่วนของนักแสดงนะครับผมว่า ต้องขอชื่นชมคิมเซจองเลยนะครับก็คือเอาจริงคิมเซจองเนี่ยตัวแบกของเรื่องเลยนะครับเพราะว่าเธอเป็น character ของ นางเอกสายโลกสวยนางเอกสายไฟแรงเป็นคนที่แบบร่าเริงสดใสประมาณนี้ครับซึ่งมันมาส่งเสริมบรรยากาศของเรื่องให้มันดีด้วยและทำให้เราก็รู้สึกแบบก็เชียร์นางเอกนะถึงแม้ว่าบางทีนางเอกมันจะแบบเป็นคนที่แบบมองโลกในแง่ดีจัดๆแบบไม่ค่อยรอบคอบเท่าไหร่นะครับที่เราก็จะได้เห็นเธอค่อยๆเติบโตไปเป็นบก.ที่ดีขึ้นนะครับตัวนางเอกเนี่ยไม่ติดเลยและคิมเซจองเล่นออกมาได้น่ารักมากๆด้วยแล้วแบบอยากจะเชียร์ให้เธอประสบความสำเร็จในชีวิตมากๆเลยนะครับแต่ในฝั่งของ ตัวผมเรียกว่าพระเอกคู่แล้วกันอะเรียกว่าพระเอกคู่แล้วกันระหว่างของชเวแดเนียลกับนัมยุนซูเนี่ยไอเนี่ยแหละที่มันจะเป็นตัวที่ยังรู้สึกว่าแบบเอ๊ะเรื่องนี้มันจะไปทางไหนมันจะ rom-com ไหมหรือว่ามันจะแบบออกแนวนี้จนจบเรื่องเลยเพราะว่าณถึงตอนนี้ฮะตอนที่5แล้วเนี่ยมันยังไม่ได้ออก love line เลยนะครับเพราะว่าเอาจริงๆอ่ะอย่างตัวชเวแดเนียลครับเขารับบทเป็นตัวรองหัวหน้าใช่ไหมครับซึ่ง ฐานะตอนนี้ก็คือเหมือนเขาคอยมาเป็นพี่เลี้ยงคอยมาเป็นที่ปรึกษาให้กับนางเอกเหมือนกับเป็นคล้ายๆกับเป็นพี่ชายคอยดูแลนางเอกคอยประคบประหงมให้นางเอกสามารถไปถึง จุดเป้าหมายได้อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งมันก็เลยยังไม่ได้ค่อยมีเคมีในฝั่งที่มันเป็นความรักๆใคร่ๆเท่าไหร่ครับมันเป็นเหมือนหัวหน้าลูกน้องเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องที่มันกลมกล่อมและน่ารักมากๆเลยนะครับแต่ที่ไอ้หนักสุดเลยนะของเรื่องนี้คือบทของนัมยุนซูครับคือตัวนำยุนซูครับต้องบอกว่าเขาแทบจะเรียกว่าเป็นแกะดำของทีมนี้เลยเพราะว่าเขาไม่ได้อยากมาอยู่ทีมนี้ครับเขาอยากไปอยู่ทีมอื่นที่เป็นทีมที่แบบใช้สมองกว่านี้วางแผนกว่านี้แต่ว่าการที่ว่าเขาอะถูกโยกมาในแผนกเว็บตูนที่กำลังจะถูกปิดเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบบั่นทอนกำลังใจบั่นทอนจนเขาหมดไฟไปเลยนะครับแล้วและการเล่าเรื่องของตัวละครนี้ครับตลอด 5 EP ผมต้องบอกเลยว่าในช่วง 2-3 EP แรกอะถ้าดูแบบผ่านๆนะครับจะรู้สึกหมั่นไส้ตัวละครนี้มากเลยว่าแบบเฮ้ยทำไมเรื่องเยอะจังโน่นนี่นั่นนะครับแต่จริงๆก็คือเขาแบบมีจุดมุ่งหมายของเขาชัดเจนแล้วก็เป็นคนที่แบบอาจจะแตกต่างจากคนอื่นเขาแบบอาจจะไม่ชอบเข้าสังคมไม่ได้อยากมาทำงานที่แบบ ทำที่เขาไม่ถนัดอะไรประมาณนี้ทำให้เขาหมดไฟไปนะครับจนกระทั่งนู่นนะครับประมาณ EP 3 EP 4 จนถึง EP 5เนี่ยแหละครับที่เริ่มเฉิดฉายแล้วแววพระเอกมาแล้วเริ่มเป็นคนที่แบบ เริ่มคล้ายๆกับ รู้ตัวแล้วแหละว่าเขาจะต้องทำอะไรเพื่อทีมนี้ได้บ้างนะครับแล้วหลังๆก็คือคอยมาสนับสนุนนางเอกคอยให้คำปรึกษานางเอกด้วยเพราะว่าจริงๆ2คนนี้เป็นตัวละครที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนางเอกก็คือแบบ สดใสร่าเริง คิดบวกไอ้นี่ก็เงียบขรึมไม่ค่อยสื่อสารแถมเป็นคนที่แบบเป็นคนที่รอบคอบแล้วกันแล้วก็พยายามมองโลกในแง่ลบเสมอครับก็เลยเป็นตัวละครที่แบบเป็นบก.หน้าใหม่ที่คอยส่งเสริมกันในจุดแข็งจุดอ่อนของทั้งคู่อะไรประมาณนี้นะครับและที่สำคัญก็คืออันนึงอันนี้เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆแล้วกันในฉากที่มันมีอยู่ฉากหนึ่งครับที่ตัวละครของพระเอกอย่างตัวนำยุนซูเนี่ยครับกำลังแบบหมดไฟมากๆแล้วพยายามจะแบบย้ายทีมมาขอหัวหน้าย้ายทีมเนี่ยหัวหน้าก็พูดประโยคนึงออกมาครับแล้วก็เหมือนเป็นจุดเปลี่ยนของเขาเลยว่าทำให้เขาคิดได้นะครับประโยคนั้นเนี่ยก็คือปลายทางของการหนีมันไม่มีสรวงสวรรค์อยู่หรอกนะครับแล้วตอนแรกก็ผมก็งงกันแป๊บนึงว่าแบบเฮ้ยทำไมประโยคมันคุ้นจังวะแล้วหัวหน้าก็บอกครับว่าอ๋อเขาเอามาจากการ์ตูนเรื่องนึงนะครับแล้วก็ไปไปมาพอเรื่องมันดำเนินไปเรื่อยๆใช่ไหมครับไอตัวพระเอกครับก็ไปหาเจอจนได้ว่าเรื่องนี้มันคือเรื่องอะไรฮะมันคือ Berserk ครับ มันคือประโยคที่กัสพูดนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครไม่เคยอ่าน Berserk ลองไปอ่านดูนะฮะสนุกมากเลยนะครับ แต่ว่าไอ้ที่งงก็คือว่า โอ้โห หัวหน้าครับ หัวหน้าเอาการ์ตูนที่แบบสาย dark สุดๆ มาเป็นแรงบันดาลใจในการให้พระเอกสามารถ <laughs> คิดได้เหรอครับ มันเป็นอะไรที่แบบมันแปลกดีนะครับ แล้วก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากที่เขามีการ mention ถึงการ์ตูนของฝั่งญี่ปุ่นด้วยอะไรประมาณนี้นะครับเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับทำให้นะครับถ้าจะสรุปนะครับสำหรับซีรีส์เรื่อง Today's Webtoon นะครับก็คือจะเป็นซีรีส์ที่จะเล่าเกี่ยวกับการทำงานของบก.และก็นักเขียนนะครับที่เราจะได้เห็นการทำงานของทั้งสองฝั่งเลยนะครับตั้งแต่ ว่าพวกเขาวันวันหนึ่งต้องทำอะไรบ้างเพื่อที่จะได้ create เนื้อหาหรือว่าการ์ตูนออกมาได้ทันตาม deadline จะเห็นการทำงานทุกอย่างความตึงเครียดความกดดันต่างๆนะครับรวมถึงเราจะได้เห็นการเดบิวต์ของนักเขียนใหม่ที่เราจะได้เห็นการทำงานร่วมกันระหว่างนักเขียนใหม่กับบก.ใหม่ด้วย เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นสายที่ชอบการ์ตูนมังงะหรือว่าเว็บตูนอยู่แล้วเนี่ยเรียนเชิญครับเรื่องนี้ห้ามพลาดเลยนะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเรื่องนี้ก็คือจะเล่าเรื่องแบบจริงจังเรื่องการทำงานเป็นหลักดราม่าความกดดันต่างๆในการทำงานนะครับอาจจะมี comedy แทรกๆเข้ามาบ้างครับเพื่อไม่ให้เรื่องหน่วงเกินไปนะครับแต่ว่าเอาจริงๆภาพรวมคือมันก็คือดราม่านั่นแหละครับมันไม่ได้แบบโอ้โหดูแล้วแบบโอ้ยดูแล้วมีความสุขดูแล้วแบบไม่ต้องคิดอะไรมากครับมันแอบตึงๆเหมือนกันนะเรื่องนี้ดูแล้วแอบเครียดเหมือนกันนะครับแล้วก็เรื่องนี้นะครับอาจจะไม่ได้เน้น love line ในช่วงแรกนะครับเพราะตอนนี้มาถึงปัจจุบันแล้วก็คือยังไม่รู้เลยว่าใครเป็นพระเอกกันแน่หรือจริงๆอ่ะเขาจะเน้นหรือเปล่าว่าจำเป็นจะต้องมีพระเอกด้วยหรือเปล่านะครับ <laughs> และที่สำคัญนะครับถ้าคุณเป็นแฟนคลับนะครับของคิมเซจองนะครับผมบอกเลยว่าเรื่องนี้ครับสามารถดึง character ของเธอออกมาได้น่ารัก แล้วก็มีพลังบวกมากๆเลยนะครับดูแค่คิมเซจองออกมาแสดงก็เพลินแล้วนะครับแล้วก็ถ้าคุณเป็นแฟนคลับของนัมยุนซูนะครับเรื่องนี้ผมขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเพราะว่าเขาก็คือสามารถมาเล่นเป็นนักแสดงนำหลักแล้วนะครับแล้วก็ต้องมารอดูว่า character ของเขาจะพัฒนาไปทางไหนนะครับและสุดท้ายนะครับก็ต้องมารอลุ้นนะครับว่าทีมบกทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่ของเรานะจะสามารถกอบกู้นะครับนีออนเว็บตูนนะครับให้กลับมาประสบความสำเร็จอีกครั้งได้หรือเปล่านะครับก็มาติดตามรับชมกันได้นะครับกับซีรีส์เรื่อง Today's Webtoon นะครับก็จบลงไปแล้วนะครับกับการรีวิวซีรีส์เรื่อง Today's Webtoon นะครับซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็ฉายอยู่ช่องทางเดียวก็คือช่องทางของ Viu นั่นเองนะครับทุกวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์นะครับก็ติดตามรับชมกันได้นะครับท้ายนี้นะถ้าใครชอบการรีวิวผมก็รบกวนกดไลค์นะกด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมมาพูดคุยกันที่ด้านล่างนะครับวันนี้นะครับขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ บาย